สวัสดีค่ะนักเรียนป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์จากขยะนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับการแยกขยะนะคะการแยกขยะในชุมชนของตัวเองนะคะแล้วก็คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ย สร้างโปสเตอร์นะคะเพื่อเชิญชวนนะคะคนในชุมชนเพื่อนๆหรือว่า คนเพื่อนๆนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนักเรียนเนี่ย ร่วมกันแยกขยะก่อนทิ้งใช่ไหมคะนักเรียนก็สร้างเป็นต่างๆนานานะคะแล้วคุณครูก็ให้นักเรียนนำเสนออยู่ในซูมใช่ไหมคะบางคนก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะอันนี้ก็คุณครูก็เข้าใจเนาะเพราะว่า นักเรียนอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าเห็นหน้าเพื่อนๆเฮ้ยเวลาเราจะนำเสนอเราจะนำเสนอแบบไหนใช่ไหมคะทีนี้นะคะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับขยะนะคะการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะซึ่ง การเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องแยกก่อนใช่ไหมเด็กๆเราจะต้องมีการคัดแยกขยะใช่ไหมคะเราจะต้องคัดแยกขยะให้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ถุงพลาสติกเหล่านี้นะคะถุงพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกต่างๆเนี่ยเราจะต้องแยกออกเห็นไหมคะว่าโรงขยะเนี่ยเขาก็จะมีการแพ็คขยะที่เป็นประเภทพลาสติกนะคะเอามาทำเป็นมัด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 เพื่อส่งโรงงานอุตสาหกรรมนะคะโรงงานที่เขาใช้ผลิต ขยะเป็น พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะแต่คุณครูเคย สอนนักเรียนไปคร่าวๆก็คือการนำเศษอาหารใช่ไหมคะมาเป็นเชื้อเพลิงนะคะในการทำก๊าซหุงต้มที่ใช้ภายในครอบครัวของนักเรียนนะคะจำได้ไหมคะที่นำพวกเศษอาหารต่างๆนะคะเอามาทำเป็น ก๊าซหุงต้มนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าสภาพขยะในประเทศไทยของเราตอนนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากๆเลยนะคะ ถึงจะมีวิธีการกำจัดขยะแต่ว่าด้วยความที่ว่ายิ่ง เทคโนโลยีนำสมัยต่างๆเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้ก่อการเกิดขยะมากขึ้นเท่านั้นนะคะนี่นะคะนักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูเคยเห็นนะคะนักเรียนกองขยะเนี่ยโอ้โหเป็นกองแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยแบบใหญ่เท่าภูเขาคุณครูก็เคยเห็นมาแล้วนะคะเนาะนักเรียนเคยเห็นไหมคะ จังหวัดร้อยเอ็ดคุณครูอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมคะทางเข้าก่อนถึงจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคุณครูยังเห็นกองขยะแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้เขากำจัดไปแล้วนะคะก็คือสร้างโรงงานนะคะเอาไว้เก็บขยะนะคะสร้างโรงงานเก็บขยะเพื่อแปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูว่าเขามีการแปรรูปกันยังไงบ้างนะคะขยะเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะและนำไปเป็นพลังงานต่างๆได้นะคะเช่น พลังงานความร้อนนะคะหรือว่าก๊าซเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าน้ำมันนะคะเป็นผลพลอยได้จากการกำจัดขยะนะคะอันนี้ ดีมากๆเลยนะคะนักเรียนตอนนี้ก็จะมี บริษัทเอกชนต่างๆนะคะนักเรียนมาร่วมมือนะคะกับ รัฐบาลนะคะเกี่ยวกับการกำจัดขยะมูลฝอยต่างๆวิธีการกำจัดขยะแล้วก็นำขยะนั้นนะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้นะคะอันนี้ก็เป็น ทบทวนนะคะเกี่ยวกับการที่เราแยกขยะก่อนทิ้งใช่ไหมคะนักเรียนจำได้แล้วเนาะว่าถ้านักเรียนไปเจอถังขยะที่มีสีแบบเนี้ยนักเรียนจะต้องทราบด้วยว่าขยะสีเขียวเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะขยะสีเขียวก็หมายความว่าเราจะต้องทิ้งขยะเปียกขยะที่ย่อยสลายได้ง่ายๆก็คือพวกเศษอาหารต่างๆนะคะเศษผักเศษผลไม้เหล่านี้นะคะแล้วสีเหลืองนะคะก็ต้องเป็นขยะแห้งค่ะผ่านกระบวนการแล้วนำมาใช้ใหม่ได้เห็นไหม นักเรียนจะจำสัญลักษณ์นี้ไว้เลยนะคะ นี่ค่ะเราเรียนมาแล้วเนาะต่อไป ถังขยะ สีเทาปนแดงนะคะอันนี้ก็ไม่มีเนาะสีเทาปนแดงก็คือตรงนี้แหละค่ะก็คือสีแดงนะนักเรียนเนาะสีแดงก็คือเป็นถังขยะที่อันตรายนะคะจำไว้เลยค่ะเนี่ยสีแดงเนี่ยคือขยะอันตรายนะคะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ สีฟ้าล่ะคะสีฟ้าก็คือขยะทั่วไปย่อยสลายไม่ได้และไม่มีพิษนะคะนี่สีฟ้าก็คือขยะทั่วไปพวกเศษขนมถุงขนมต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเรากำจัด ขยะได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะมี อันนี้จะเป็นกราฟคุณภาพนะคะนักเรียนเราก็จะมีกราฟคุณภาพมีลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นกราฟคุณภาพ ของน้ำผิวดินนะคะเป็นภาพรวมในรอบ10ปีนะคะอันนี้คุณครูได้มาจาก กรมควบคุมมลพิษนะคะเห็นไหมคะก็เริ่มตั้งแต่ปี 2554 นะคะจนถึง 2563 นะคะช่วงมกราถึงกันยานั่นเองนะคะเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่ากราฟนะคะกราฟการกำจัดขยะนะคะถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะเห็นไหมคะว่าเขาก็จะนำขยะเนี้ยนะคะนักเรียนไปกำจัดให้ถูกวิธีบางทีก็นำขยะเนี่ยไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะเห็นไหม สีแดงนะคะก็คือเสื่อมโทรมมากมีไหมคะสีแดง ไม่มีนะคะก็มีเป็นสีเหลืองเข้มนะคะเห็นไหมคะสีเหลืองเข้มนะก็เสื่อมโทรมเห็นไหมคะ แล้วก็เริ่มขึ้นมาพอใช้ได้ค่ะสีเหลืองนะคะเริ่มขึ้นมาพอใช้ได้สีเหลืองแล้วก็สีเขียว สีเขียวก็คือดีเห็นไหมคะก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแล้วก็ในปี 2562-63 เนี่ยก็เริ่มดีมากจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าๆอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คุณครูก็ได้ภาพมาจากกรมควบคุมมลพิษนะคะอ้างอิงมาจากกรมควบคุมมลพิษนะคะส่วนอันนี้นะคะนักเรียนเป็นประเภทขยะที่พบในชุมชนนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากกรมควบคุมมลพิษนะคะนี่ค่ะ รายงานอันนี้เป็นกราฟนะคะกราฟแบบรูปภาพนะคะนักเรียนแสดงการทิ้งขยะหรือว่าขยะที่พบในชุมชนนะคะเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ากราฟสีเขียวจะเป็นขยะอินทรีย์นะคะสีส้มตรงนี้นะคะหรือว่าสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเข้มๆสีส้มนะคะก็จะแสดงถึงขยะรีไซเคิลนะคะนักเรียนแล้วก็ขยะทั่วไปขยะอันตรายก็มีสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่า พลังงานทดแทนจากขยะภายในบ้านเนี่ยทุกวันนี้สังคมไทยมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจทางด้าน สิ่งอุปโภคบริโภคหรือว่าด้านอื่นๆนะคะนักเรียนก็ก่อให้เกิดปริมาณขยะมูลฝอยที่มีมากขึ้นนะคะตัวอย่างเช่นการซื้อของใช้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยที่ทำให้เกิดขยะมูลฝอยนะคะเห็นไหมคะว่าประเทศไทยของเราก็เลยมีการ งดใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมคะเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเตรียมถุงผ้านะคะหรือว่าตะกร้านะคะไปใส่ของใช่ไหมคะเพื่อว่าลดการใช้ถุงพลาสติกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มารู้จักพลังงานทดแทนพลังงานทดแทนหมายถึงอะไรคะเด็กๆพลังงานทดแทนหมายถึง พลังงานนะคะ พลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์พลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานน้ำนะคะแล้วก็พลังงานลมพลังงานชีวมวลชีวมวลก็คือพลังงานที่นำพวกเศษขยะนะคะนักเรียนเอาไปเป็นแก๊สหุงต้มเราเรียกว่าชีวมวลนะคะที่ เราสามารถผลิตพลังงานเหล่านี้ขึ้นมาเองนะคะแล้วก็พลังงานจากขยะนะคะที่ตอนนี้ก็คือบริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะ นำขยะนะคะนักเรียนไปผลิตเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ โรงงานไฟฟ้าพลังงานจากขยะนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราก็มาดูว่าขยะมูลฝอยหรือว่าของเสียอันตรายจากชุมชนแล้วก็ขยะติดเชื้อนะคะนักเรียน ขยะมูลฝอยหรือว่าขยะติดเชื้อเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นจากปี 2562 นะคะประมาณร้อยละ 1.6 นะคะนักเรียนเนาะ อันนี้ในปี 2563 นะคะเพิ่งผ่านมาแล้วใช่ไหมคะเพิ่งผ่านมานะคะปี 2563 ตอนนี้เป็นปี 2564 นะคะอันนี้ก็คือเป็น ปีที่แล้วใช่ไหมคะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่คะ ขยะในชุมชนกับขยะมูลฝอยติดเชื้อนะคะ เกิดขึ้นประมาณ 658,651 ตันนะคะนักเรียนเนาะในปีนี้นะคะในปี 2563 นะคะก็คือเพิ่มขึ้นจากปีพ.ศ. 2562 เนี่ยร้อยละ 1.6 นั่นเองนะคะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะและอิเล็กทรอนิกส์นะคะนี่ก็ประมาณ 428,113 ตันหรือว่าร้อยละ 65 นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะคุณครูก็ได้มาจากกรมควบคุมมลพิษเหมือนกันนะคะ เป็นข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็มาดูว่า ขยะ มูลฝอยติดเชื้อในปี 2563 เนี่ย เกิดขึ้น ตั้ง 47,962 ตันนะคะอันนี้ก็คือลดลงจากปี 2562 แล้วนะคะขยะมูลฝอยติดเชื้อใช่ไหมคะเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่มี ขยะมูลฝอยติดเชื้อเยอะขนาดนี้แต่พอมีโควิดระบาดใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยโอ้โหก็จะมีอัตราการ เพิ่มของขยะมูลฝอยติดเชื้อเนี่ยเยอะแยะมากๆเลยส่วนมากจะเกิดขึ้นจากอะไรคะโรงพยาบาลนะคะในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะหรือว่า โรงพยาบาลสังกัดกรมวิชาการภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าอนามัยนั่นเองนะคะหรือว่ากระทรวงอื่นๆนะคะโรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนหรือว่าสถานพยาบาลสัตว์ต่างๆนะคะ และห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะคะนักเรียนหรือว่าห้องแลบนั่นเองนะคะ ก็จะ มีการ ลดลงนะคะขยะมูลฝอยติดเชื้อลดลงจากปี 2562 นะคะเพราะว่าอะไรเพราะตอนแรกอ่ะปี 2562 เนี่ยเรายังไม่มีขั้นตอนในการกำจัดขยะติดเชื้อเหล่านั้นใช่ไหมคะ แต่พอปี 2563 เนี่ยเราก็เริ่มรู้จักขั้นตอนการกำจัดขยะเหล่านี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เลยทำให้เกิดขยะมูลฝอยติดเชื้อลดลงนะคะแต่ถามว่า ทำไมถึงลดลงเพราะว่าเรามีวิธีการกำจัดขยะได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ขยะมูลฝอยนะคะ และของเสียที่อันตรายนะคะนักเรียนดูสังเกตในภาพนะคะในสไลด์นี้นะนักเรียนเห็นไหมคะว่าขยะมูลฝอยเนี่ยเป็นยังไง มีการเพิ่มขึ้นนะคะปีพ.ศ. 2561 ขยะเพิ่มขึ้นนะคะ นะ ต่อไปนะคะ ก็มาดูขยะมูลฝอยชุมชนนะคะอันนี้คือเกิดขึ้นจากชุมชนนะคะก็มีการกำจัดอย่างถูกต้องก็ เห็นไหมคะนักเรียนมีการกำจัดอย่างถูกต้องเป็นรูปสีฟ้านะคะส่วนสีเขียวก็จะเป็นการที่แยกขยะ ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ส่วนสีชมพูอ่อนๆเนี่ยนะคะนักเรียนก็คือเป็นการกำจัดอย่างไม่ถูกต้องนะคะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะนักเรียนเนาะ อันนี้ก็เป็นขยะพลาสติกนะคะนักเรียนสามารถดูในนี้เพื่อเทียบกับข้อมูลต่างๆได้นะคะถ้านักเรียนอยากทราบข้อมูลนะคะนักเรียนให้ไปดูในเว็บไซต์ของกรมมลพิษนะคะ กรมควบคุมมลพิษนะคะ ของไทยเราเนี่ยเขาจะบอกมาเลยว่าปริมาณขยะในแต่ละปีเนี่ย เป็นยังไงนะคะขยะติดเชื้อนะคะมีกราฟเป็นยังไงนะคะเราสามารถเข้าไปดูได้นะคะเพราะว่าคุณครูก็นำมาจากกรมมลพิษนะคะกรมควบคุมมลพิษนั่นเองเนาะอันนี้นะคะนักเรียนจะเป็น ข้อสรุปนะคะนักเรียนอันนี้จะเป็นข้อสรุปนะเป็นกราฟข้อสรุปของปี 2561 นะคะเกี่ยวกับขยะมูลฝอยทั่วโลกเลยนะคะนี่นะคะทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยของเราเนาะอันนี้เป็นการ สรุปนะคะ สรุปว่าขยะมูลฝอยทั่วโลกเนี่ยอะไรบ้างที่เยอะที่สุดวัสดุที่เราสามารถ พบเจอเยอะที่สุดนะคะก็คือเป็นวัสดุประเภทอินทรีย์นะคะ 46% นะคะนี่ กระดาษก็ 17% พลาสติกก็ 10% นะคะอันนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นของโซนเอเชียของเรานะคะ เอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนะคะนักเรียนอันนี้เป็นสัดส่วนของขยะมูลฝอยนะคะในภูมิภาคของเรานะคะเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการนำขยะนะคะนักเรียน ไปใช้ประโยชน์นะคะให้ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆเช่นการผลิตไฟฟ้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะหรือว่าเป็นวันพุธดีกว่านะคะหรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะคะคุณครูก็จะ หาภาพนะคะเกี่ยวกับว่าเขานำไปผลิตไฟฟ้ายังไงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์นะคะเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ